ดูกันที่จังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้นะคะ ก็
สุดยอด
นัดชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup นะคะ
ครับ
ที่ก็โอ้โห
ใส่สีเหลือง
ต้องบอกว่าไทยเนี่ยคือแฟนๆก็กังวลนิดนึงเพราะเหมือนแบบเอ๊ะเวลาเล่นต่างจังหวัด
อ่า
Kings Cup เนี่ยก็คือยังไม่เห็นแบบเคยได้แชมป์เลยอะไรอย่างนี้
อ่า
นะคะ แล้วก็เจอกับซีเรียค่ะ ทีมอันดับ เก้าสิบสี่ ของโลก ซึ่งเอา
อันดับโลกสูงกว่าเรา
ใช่ คือเอาจริงๆก็ทีมชาติไทยมีโอกาสทำประตูเยอะนะคะ แต่ไปติดเซฟของผู้รักษาประตูซีเรีย แล้วก็
อืม
มันก็จะมีจังหวะที่เหมือนแบบชนเสาของเอกนิษฐ์ปัญญาด้วย
นี่ นี่ตอนแรกอ๋อ
เออ
บุ๊กมียิงชนเสาไว้ก่อนนะเนี่ยโหมิเคลสัน
ใช่ ใช่ มีก่อนก่อนแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นมิเคลสันที่เปิดบอลให้เอกนิษฐ์ยิงให้ไทยนำไปก่อน
เปิดบอลมี backspin ด้วยเห็นไหม
ดูโอ้ดูนะเปิดปุ๊บ
สุพนัท
โอ้โห
มิเคลสันนี่เป็นจังหวะเปิดบอลเนี่ยแอบเห็นอยู่นะครับ แต่ว่าเนี่ยครับศศลักษณ์คุณผู้ชมรู้ว่าเขาเหม่ออะไรหรือเปล่า
ใช่ ทำไมอ่ะเออ
มันคือการที่แบบเดี๋ยวนี้ฟูลแบ็กอ่ะมันมี job มากขึ้นที่จะต้องขุบเข้าในมาจ่ายบอล
ค่ะ
และอันนี้คือการจ่ายไปวิ่งไป
อืม
มันคือการตัดสินใจไม่ดีอ่ะ
ใช่ก็คือก็ก็ต้องยอมรับว่าศศลักษณ์ก็พลาดนั่นแหละโดนตีเสมอเลยนะคะ
ก็เลยโดนตีเสมอ นี่ฮะลูกนี้ปุ๊บโอ้โหชนาธิปสงกระใส
ใช่
โอ้สุดยอด
สองกระเซ็นดิเออ และนี่ดูค่ะ ช่วงทดเจ็บเจทำได้นะคะ ซัดด้วยซ้ายสุดสวยเลย ให้ไทยเอาชนะซีเรียไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะ
ครับ
คว้าแชมป์ได้สำเร็จนะคะ เป็นสมัยที่ สิบหก แล้วก็เป็นแชมป์ในรอบ เจ็ด ปี และลบอาถรรพ์ได้แล้วนะคะ ที่บอกว่าไปเล่นต่างจังหวัดไม่ได้แชมป์ได้แล้วนะเออ
เออ
สุดยอดมาก
ผมว่าเป็นแชมป์ที่สมศักดิ์ศรีนะ
ค่ะ
ตรงที่ก็เจอทีมที่อันดับโลกสูงกว่าเราซีเรียก็เล่นเต็มที่
ใช่ อืม
สูสีขนาดที่แบบเออมันไม่ใช่จุดโทษด้วยนะ
ใช่แล้ว
แล้ว เห็นอะไรในตัวชนาธิปเยอะนะการที่เขาเป็นผู้นำในเกมนี้หัวหน้าทีมแทบจะเรียกได้ว่าเป็นยุคใหม่ของทีมชาติ้ไทยก็ได้นะครับ
โอ ดูอิชิอิดีใจนะคะ
แหมมันก็กดดันนะ
ใช่
Kings Cup คือเราเป็นเจ้าภาพ
ถูก
เราจัดเอง
อืม
ความคาดหวังในการเป็นแชมป์ก็สูงใช่ไหมครับใส่เสื้อเหลืองลงไปเล่น
ใช่ อืม แล้วดู โอ้โห
โอ้ชนาธิปนี่แบบ
ดีใจกับ
แล้วกลายเป็นว่าเจก็กลายเป็นคนที่ได้แชมป์ Kings Cup สองสมัยนะ
ใช่ค่ะ
สองพันสิบหก ครั้งหนึ่งนะครับแล้วเหมือนมันก็ก็เป็นการถ่ายยุคเล็กๆนะครับชนาธิปกำลังจะสามสิบเปลี่ยนจากกัปตันอุ้มมาเป็นกัปตันเจ
อืม ค่ะ
แม้ว่าในเกมอาจจะมีติดขัดบ้างนะเพราะว่าเกมมันก็เร็วจริงๆนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วแต่ต้องชมผมว่าอิชิอิครึ่งเวลาหลังปรับบทบาทของชนาธิปได้ดีนะ
ใช่
ในการเอามาเป็นคนวางให้ริมเส้นวิ่งอ่ะ
อืม นะ
ซึ่งเขาเป็นคนเล่นได้สองเท้าไง
ใช่นะคะสำหรับเจนะคะก็เจเองเนี่ยก็บอกนะคะว่าตัวเองเนี่ยสำหรับคือเจได้
ครับ
Man of the Match ด้วย
โอ้เหรอฮะโอ้แต่ยิงทางขนาดนั้นเนาะ
รางวัลใช่ค่ะซึ่งเขาบอกว่าโหรางวัล Man of the Match จริงๆ ไม่สำคัญเท่าชัยชนะนะคะ
ครับ
ก็ขอบคุณโค้ชทางด้านมาซาทาดะอิชิอิที่ทำให้การซ้อมเต็มไปด้วยประสิทธิภาพ แล้วก็ชื่นชมความกล้าของโค้ชในการเลือกนักฟุตบอลมาติดทีมชาติเป็นครั้งแรกที่ต้องรับไหว้ผู้เล่นทุกคน คือเจบอกปกติแบบเออเดินไปต้องไหว้ไหว้ไหว้นี่คือแบบเป็นพี่ใหญ่อะต้องรับไหว้ผู้เล่นทุกคนนะอยากบอกน้องๆทุกคนว่าที่เราได้มาติดทีมชาติเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าดวงนะแต่เป็นเพราะฝีเท้า
ใช่ ใช่
นะคะ แล้วก็ เอ่อคือพวกเขาเนี่ยจะเป็นยุคใหม่ ยุคผมวันหนึ่งก็อาจจะต้องจากลา ตัวเองก็เป็นรุ่นพี่นะคะ ก็แบบจะเป็นเหมือนสะพานที่ส่งต่อไปให้รุ่นน้อง ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนที่ทำให้ทีมเนี่ยได้แชมป์นะคะ
อืมเห็นเห็นเลยฮะ
ส่วน ใช่ส่วนบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาหน่อยค่ะก็พูดถึงการช่วยให้ทีมชาติไทยได้แชมป์คิงส์คัพครั้งนี้นะคะ
ครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นนานมาแล้วล่ะ เราก็โหคนไทยก็ลืมไปแล้วเอานะ
อ่า
เรื่องของการถอนตัวจากทีมชาติอะไรก็ตามเนี่ย คือบุ๊กเองก็บอกว่าซีเรียเป็นทีมที่ดีอยู่แล้ว แต่ก็ดีใจที่วันนี้ทีมชนะนะคะ ตนเองก็ได้ปลดล็อกตัวเองด้วยก็ขอบคุณโค้ชนะคะทางมาซาทาดะอิชิอิที่ให้โอกาส และก็แน่นอนว่าประตูที่ยิงได้ก็ช่วยเรียกความมั่นใจ ถึงแม้ว่าการไปอยู่ญี่ปุ่นจะไม่ค่อยได้ลงเล่น
อืม
แต่ก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ก็ต้องขอบคุณแฟนบอลชาวสงขลาแล้วก็ชาวไทยทุกคนที่ให้กำลังใจด้วยนะคะ
แต่ก็แรงแรงดีอยู่นะ โห โดนเปลี่ยนออกนี่แฟนบอลก็บ่นเหมือนกันนะว่าโอ้โหทำไมเปลี่ยนเอกนิษฐ์เร็วจังเลยใช่ไหมอ่ะเรื่องศศลักษณ์ไงฮะ
อืม อ่าใช่ แต่ว่า ใช่เลือกปีประเด็นศศลักษณ์หน่อยค่ะคือศศลักษณ์เองก็ขอโทษจังหวะที่พลาดนะคะ
ครับ
ส่งบอลคือหลังพลาดทำให้ไทยเสียประตูนะคะ ก็โพสต์ข้อความลง Facebook บอกว่าขอโทษสำหรับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกมนี้ครับ ผมก็ยอมรับครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนในทีมจริงๆครับ ผมรับรู้ได้ถึงความรักและกำลังใจที่ทุกคนมีให้ผมและเราก็กลับมาชนะจนได้ ขอบคุณแล้วก็ขอโทษจริงๆครับ คือ
แล้วดูใครมาตอบ
ความกดดันในเกมหรืออะไรก็แล้วแต่นักฟุตบอลก็ไม่ได้อยากทำผิดพลาดหรอก
ใช่ ใช่ แล้วดูชนาธิปมาตอบ
ก็
เล่นโคตรดีน้องชาย
<laughs>
พี่เชื่อมั่นเสมอ แล้วก็เพจช้างศึกก็มาให้กำลังใจ
เออ ใช่ค่ะ
จริงๆเมื่อวานศศลักษณ์ก็เล่นดีนะ คือคนน่ะ เอาอย่างนี้ฮะ ในในวงการน่ะ ทีมชาติไทยอ่ะ แฟนบอลชอบวิจารณ์ศศลักษณ์
อืม
เพราะอาจจะติดภาพธีราทรที่เล่นบอลนิ่ง
อ่าใช่
แต่เขาเป็นคนฟิตนะ
ค่ะ
จริงๆผมชอบเขาตั้งแต่ตอนเขาเล่น เอ เอฟ เอฟ นะ
อืม
ส่วนการเป็นกัปตันทีมของชนาธิปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเราจะได้เห็นเลยนะครับว่ามีดีคนละอย่าง
อืม
อย่างตอนธีราทรเนี่ย
ค่ะ
เขาเป็นคนจริงจัง เขาเป็นคนเข้ม
ใช่
เป็นคนเครียด ถ้าน้องที่สามารถที่จะรับมือได้เนี่ยมันก็มืออาชีพ
อ๋อ
แต่ถ้าน้องที่ทนกับแรงบ่นไม่ไหวเนี่ยมันก็จะเก่ง แต่เมื่อวานเนี่ยกัปตันเจนี่โอ้โหดูน้องแบบผ่อนคลายมาก
อืม โดยค่ะ อ่า ใช่ แต่ก็ดีคนละแบบนะคือเราก็ไม่ได้นี่นะ
อ่าดีคนละแบบ
แต่คือแบบ
อ่าใช่
โดย character ของความเป็น
ใช่
เอ่อ เพราะหลายๆคนที่ต่างกันอะ
ใช่
เออนะถ้าจะแบบ
ชนาธิปก็เหมือนจะส่งต่อความมั่นใจ
เป็นพี่ใหญ่ที่ดุหน่อยก็จะ อ่าเขาเรียกก็จะเป็น character อีกแบบหนึ่งไม่ใช่ไม่ดีอย่างของเจ character เขาก็จะเป็นแบบเหมือนพี่ที่สนุกสนานขี้เล่นแต่ว่าในสนามเนี่ย
ใช่ อยู่ที่ว่าใคร
โอ้โห แล้วว่าเจก็เป็นผู้นำที่ดีเลย
ใช่ครับ
เป็นรุ่นพี่ที่
ผมชอบมากเลยตอนพักครึ่งอ่ะ ที่นำหนึ่งศูนย์แล้ว เอกนิษฐ์เดินมาจับมือกับศศลักษณ์ยกมือไหว้กันอ่ะ
อืม
ผมว่า เออ มันมันเป็นอีกมุมหนึ่งนะที่แบบเออจบครึ่งแรกแล้วเราจบตรงนี้ก่อนเรานำเราเข้าห้องแต่งตัวหนึ่งศูนย์แล้วนะ
ค่ะ
แม้ว่าแมตช์ยังไม่จบนะครับมาดามแป้งก็ลงมาชูถ้วยด้วยนะครับ ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีดีครับ แม้ว่าจะสี่ทีม บางคนอาจจะบอกว่า semi-final ก็มีแค่ก็สี่ชาตินี่
อืม
แต่ว่า เป็นสิ่งที่ดีที่เราก็ไม่ได้เชิญแบบลาวเชิญพม่านึกออกปะ
ใช่คือคือโดยโดยทีมเนี่ยพอเขาเหนือกว่าเราเราก็ต้องเขาเรียกอะไรอะสู้เต็มที่เหมือนกัน
เราก็เชิญซีเรีย แล้วการชนะใน FIFA Week แบบนี้ทำให้เราได้คะแนนสะสมด้วยนะครับ
ใช่ อันนี้แหละค่ะสำคัญนะคะแต่เดี๋ยวขอไปพี่ที่ทางด้านของพี่แป้งมาดามแป้งก่อนนะคะ
อืม ครับ
คุณดวงพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ประกาศอัดฉีดเงินให้กับทัพช้างศึกห้าล้านบาทนะคะเป็นการเพิ่มเติมจากที่เคยบอกไว้ว่าจะมอบให้สามล้านบาทถ้าคว้าแชมป์ก็บอกว่าดีใจมากค่ะเพราะว่ารอคอยมานานถ้วยนี้ก็ถือเป็นถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย
อืม ครับ
และก็เก่าแก่ที่สุดอันดับสองในเอเชียนะคะต่อจากเออเมริกาของมาเลเซีย
อืม
แล้วก็ดีใจที่ล้างอาถรรพ์ได้ โอ้โหจังหวะนี้ จังหวะโยนนี่หวาดเสียว
<laughs> ใครทำมาดามตกเรียบร้อยเลยเนี่ย
นะคะก็ดีใจที่ล้างอาถรรพ์ได้นะคะคว้าแชมป์รายการนี้ครั้งแรกในต่างจังหวัดได้รวมถึงพาทีมคว้าแชมป์ได้ถึงสองครั้ง
อืม
ทั้งในฐานะผู้จัดการทีมและนายกสมาคมฟุตบอลนะคะแล้วก็ชื่นชมชนาธิปค่ะที่เป็นผู้ทำประตูชัยว่าไม่ทำให้ผิดหวังสมกับเป็นกัปตันคู่บุญกันจริงๆเออและนี่เมื่อกี้ที่ป๊อปบอกเรื่องของคะแนนชัยชนะเกมนี้ของทีมชาติไทยในโปรแกรม
อืม
FIFA Day นะคะที่เป็นระดับ A Match นะต่อทีมอันดับโลกเหนือกว่าอันนี้เป็นคีย์สำคัญเลยทำให้ทีมชาติไทยเก็บเพิ่มอีก ห้าจุดสาม คะแนนค่ะ ตอนนี้มีคะแนนสะสมอันดับโลกเพิ่มเป็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก คะแนน อันดับโลกเนี่ยจะขยับขึ้นนะคะ
อืม
จากอันดับ หนึ่งร้อย ไปอยู่อันดับ เก้าสิบหก ตอนนี้คือยังไม่เป็นทางการนะคะ ต้องรอประกาศกันไว้
ครับ
แต่เขาคาดการณ์ว่าตอนนี้อันดับโลกมันก็จะขึ้นไปอยู่ที่อันดับ เก้าสิบหก นะคะ
อืม